รถ รถทับผู้ป่ะ
ไม่ใช่รถของกัปตัน น่าจะเป็นรถของกัปตัน
อ๋อ
ดาด้าอยากได้รถจักรยานไฟฟ้า
สาวดาด้า
ชื่อดาด้าน้องดาด้า
ดาด้าน้องดาด้าอยากได้รถใหม่
เด็กหญิงดาด้า โอ้ย
เลยนะเขามีดาด้ากันหมดแล้ว
บ่ต้องสตาร์ทบาดนี้เนาะเคยเคยปั่นแต่จักรยานกับอันมอเตอร์ไซค์เนาะ
โอ้ย สาวดากับพี่รถเป็นเอาไปเอาไปข้างหน้า
รถผู้ใด
รถอันรถน้องกัปตันจ้า
อ๋อ
จ้าหุ่นเจ้าของเอาสีเดียวกับพี่แม่บ้านเลยได้เด็ด
กัปตันนะครับโอ้โหถอยใหม่นะครับ ป้ายแดง
ป้ายแดงนะคะ
สดสดร้อนร้อนๆมีเลขไหมมีเลขกุญแจไหม
เอาหาเลขหาเลข ไม่มีเลขเหรอนี่นี่มีมีเลขแปดมา
เป็นสีเหมือนของแม่บ้าน
เลขแปดมาแน่
เลขแปดมา
แปดมาแน่
เลขแปดมา
นี่ค่ะแม่ดาก็ลองแล้วนะคะ
เลขกุญแจไหม
ลองขึ้นแล้ว
เราไม่เคยไหนเลขเลขเลขกุญแจกุญแจ
ขี่เลย สั่นๆสักหน่อยนะคะ
เอาบ่มีกุญแจบ่
เอากุญแจอยู่นู่น
<laughs>
กักอีก
เลขอะไรเลขอะไรอ่ะดูเลขเลย
ไม่มีเลข
เอ้ามันไม่มีสลักเหรอ
ไม่มี ไม่มีเลขครับ เลขไม่มี
ไม่มีอ่ะอืมไม่มีก็น่าจะเป็นศูนย์นะครับ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยกัปตัน
ครับผม
มีคนเม้นเม้นในช่องแกบอก
โอ้สวยมากนะครับ กัปตันใครเลือกสีเนี่ย สีคือหวานแววนะ
ของแม่บ้านเนาะ
อ๋อเดี๋ยวกลับบ้าน
สีเหมือนของแม่บ้านบาวหอม
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นเลือกให้แล้ว
นึกว่าเราของแม่บ้านบ้าหอมไปส่ง
อ๋อเพื่อนเลือกให้
ใช่แล้ว
หวานแหววมากนะครับ เข้ากับหน้ากัปตันเลย
เข้ากันกับหน้า
หน้าหวานนะ
เลือกให้เลยนะ
กัปตันหน้าหวาน
กับกับกับตันหน้าหวานเข้ากับใบหน้าเลย
อืม
สีไหนก็ไม่เป็นไร
ใหม่ป้ายแดงครับผม
ใหม่ป้ายแดง
ใหม่ล่าสุดที่กอกเลยครับ
ไม่ล่าสุดตัวตัวท็อปด้วย
ครับผมตัวท็อปเลย
ตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อป
แปดนะไง
อ่า
แปดนี่ไงก็แปด
ศูนย์แปดเราว่างั้นเนี่ย
แปดมา
แปดอีก
แปดอีกกันนะ
แปด
แปดอีกแล้วอีพงการันตี
แปดอีกแน่นอน
อีก
ชมกัปตันซะ
นี่ครับกัปตันเฮสนันนะครับ
นี่สนั่นนะคะ ถึงกกอกแล้ว
วันนี้ทำไมเป็นวันดีจังเลยเนาะ แม่บุญถิ่นก็ขายมะขามหวานหมดร้านเลย
ขายมะขาม หมดกระสอบเลยวันนี้ขายแทบไม่ทัน
อืม
โอ้ยดีใจจนไม่ได้ถ่าย ยูทูบ ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าดีใจมาก เขาอยากให้แถมแม่ก็แถมให้หมดเลย เขาคงจะซื้อเพราะว่าแม่ถินแถมเยอะ เพราะว่า แถมตั้งครึ่งโล ซื้อหนึ่งโลแถมครึ่งโล
พี่กัปตันก็ใส่ก็ขับคันนี้คือ
เขาก็เลยซื้อหมดเลยทั้งกระสอบ
พี่กัปตันขับไหมเย็น โอ้รถประจำ
มามามา
ถ้า
ตัน
โชว์หน่อยมาโชว์สักรอบหน่อยมากับตันมา
กัปตันไม่มีรถคันนี้แสดงว่าแบตหมด
พี่กัปตันมาโชว์หน่อยครับพี่กัปตัน
ไม่ใช่รถไม่หอมนะ
ไม่ได้รถไม่หอมตอนแรกพี่นึกว่ารถไม่หอมไปซ่อมกลับมา
รถใหม่ป้ายแดง
ที่พี่ไม่มาด่ะ
ของน้องกัปตันน้ำซิ่ง
ยางยังนี่ยังไม่ลายเลยยาง
ต้องลอกถุงออกเมื่อกี้โอ้เสียดายถ้าไม่ลอกถุงออก
อ่า
เนาะพอมาต่อยเราบอกให้เอาออก
เนี่ยมันจะคือ
มันก็จะเป็นของใหม่เลย
ของใหม่เลย
นี่ครับ พี่หนึ่ง
กัปตันถอยรถใหม่เหรอ
ครับผมพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญซื้อให้ครับ
ผู้ใหญ่ใจบุญสุดยอดเลยอ่ะสีม่วงด้วย
แต่ว่าไม่ประสงค์ออกนามครับ
สวยด้วยนะเนี่ย
สวยสีหวานหวาน
สีหวานเข้ากับกัปตันนะเนี่ย
กัปตันรับโชค
ใหม่ป้ายแดงล่าสุดที่กกอกเลยครับคันนี้
ป้ายแดงเหรอ
สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนร้อนๆเลยนะคะ
ๆนี่ครับ
นี่นะรถใหม่
สีหวานหวาน
พี่หนึ่งก็มาอัปเดต
ลองขับหรือยัง
พี่หนึ่งก็มาอัปเดตนะครับผม
อ๋อ
หนูบอกอยู่ว่า เจ๊คะให้กัปตันขับจากหนองแคนถึงกกอกได้ไหมกลัวแบตหมด
เออ
น้องน้องแค้นอยู่ใส่น้องแค้น
แอนอยู่ทางดงหลวงสุดแล้ว
ขับมาจากร้านเลยเนาะ ก็นั่น
สามแยกอ่ะ
ดิเนาะ
นี่เราบอกว่าขับตามมาไง
เจ๊ก็เลยบอกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแบตหมดเจ๊บอกกลับไปต้องชาร์จแบตก่อน
อ๋อหนองแคนทางนี้ กัปตันได้รถใหม่ครับ
แบตหมดก็มีที่ปั่นไงก็
ลองได้นะครับ
ก็ยินดีนะครับยินดีกับกัปตันดัมซิ่งนะครับ
กัปตันคงจะผอมอ่ะ
ไม่ด่าก็สิร้องให้เบิ่ง
ข้าวขายดีมากเลยแม่ถิน
ในไปใส่ใน
ที่บ่เป็นว่าเดี๋ยว
เอิดในมาอัปเดตนะเนี่ย
ดีใจ มันเบา
เอิดมาเอิดมาอัปเดต
เขาเขาซื้อเพราะว่าแม่ถินส่งให้เขาเยอะ
อ๋อแล่นเนี่ย
ซื้อหนึ่งโลแถมครึ่งโล
เนี่ยช่างพงพูดเมื่อเช้านี่ครับมาแล้วนะครับ
เลยซื้อทุกคนเลยหมดเลยนะคะกระสอบหนึ่ง
แลนไกล อ่า test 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 ได้ test ได้
โอ้หนูนาไปเลยนะคะ
นี่ครับโอ้เงียบมากนะครับเสียงเนี่ย ขี่ไปยังมันแรงนี่ว่าได้ยินเนี่ย
ไปแบบ
มิดจัด
ไปแบบเงียบๆเนาะ
ลอยเลย
ไปแบบเงียบๆเลยนะคะเนี่ยไม่ไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องมีเสียง
แล้วก็วันนี้
test ได้ test ได้
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องช้าช้ามันจะงอกแงกงอกแงกงอกแงก
อ๋อถ้าช้า
โอ้
เอาเอานมเปรี้ยว
เอาเอานมเปรี้ยวก็รัด
นมเปรี้ยวอยากไปด้วยแล้วนมเปรี้ยว
เอาเจพรพาจี
อืม อ้าว
เอานี่ไอ้แอนหลุดแล้วนั่นน่ะ
นิกกี้หลุดแล้ว นิกกี้อยากไม่ด่าว่าต้องสโลว์ไหม
วันนี้มีแต่เรื่องดีๆนะวันนี้
ตอนแรกเราก็ดูใจก่อน
จ้ะ
ไม่มาหน้า
ฮะ
แรกๆเราก็ดูใจก่อน
บ่ต้องสโลว์เลยบิดเลย จ้ะ
กับน้องกัปตันนิ่งมากเลยนิ่มมากแล้วก็เสียงนิ่ง
ไม่เคยขับเลยอ่ะ
ลองไหมพี่
เสียงเบามากเลยนะคะ
ขับ จัง
นี่ครับ
ลองดูครับลองดู
พี่หนึ่ง
ขาตั้งมาข้างหลังนะครับ
เช็ดไรนะพี่หนึ่ง
นี่หลุดแล้วมาทั้งพวงเลยทีนี้
มันมีตัวล็อกนะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งจะลองรถใหม่นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันใหม่ป้ายแดงล่าสุดเลยที่กกอกก็ว่าได้ครับผม
ล่าสุดของ
ล่าสุดล่าสุด
ใช่ครับเพิ่งออกมาถึงวันนี้
ใช่ครับ
ของแกไม่เหมือนใครว่างั้น
บิดบิดอย่างเดียว
ครับผมบิดอย่างเดียวเลยครับ
โอ้บิดไปเร็วจังโอ้
โอ้ไปเร็วแท้พี่เนบอก
ไปเร็วแล้วนิ่มแล้วเสียงก็ไม่มีเนาะ
ต้องเอาเบาะขึ้นอีกเนาะกับตันเนาะ
ใช่ครับเอาบอกขึ้นสักหน่อยก็โอเคเลย
นี่พี่เน่งไปแล้วนะครับ ปรับเบาะได้อยู่ใช่ไหม
ปรับได้ครับ
อืม
นะเพราะว่าจักรยานเอออะไรแล้วรถไฟฟ้าของเราไม่มีมาส่งกกอกนานแล้วเนาะ
อืมตั้งแต่ฝนที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ข้ามปีข้ามปี นี่ครับพี่เน่งมาแล้ว
หมานำด้วย
<laughs> สมุนเยอะ
แรงดีแรงดีแรงดี
พอได้ใช้เนาะ
เยี่ยม
ต่อไปกัปตันก็จะอ้วน เพราะว่ามันไม่ได้วิ่ง
แมนแมน
เนี่ยพี่เน่งเป็นไงพี่เทสละ
รถประจำ ตอดไปตอดมาของน้องกับ
ถือว่าโอเคนะ
โอเคเนาะ
นิ่ม นิ่มแล้วก็แรง นี่ กัปตันนี่
ก็
โชคดีมากเลยได้
ครับ
นิ่มแรงแล้วก็เสียงไม่มีนะคะเงียบ
ยินดีนะครับกับกัปตันดัมซิ่งนะครับผม
ครับผมต่อไปก็
รอบหน้าก็ขอให้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับผมสาธุขอบคุณครับแต่ว่าแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
อืมครับ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ครับผม
ครับ
นี่ครับแบตหน้าปัดนะครับ
เนาะก็พอได้ใช้นะครับ
ครับผม
ต่อไปก็รัศมีนี้เราก็สามารถขับไปมาได้เลย
ใช่ใช่
ก็ดีกว่าเราเดินไป
นี่
มันคล่องตัวนะพวก power bank พวกอะไรเราก็ใส่ข้างหน้าไปได้เลยครับ
อืม
บิดปิดอยู่ไหม
นี่ครับอยู่นี่ครับคุณเจ
อ๋อ
ใช้เป็นรีโมท
เห็นมันเปิด
โมเครื่องเสียงใส่ปั๊บนี่โอ้มีการ
เนาะ
กัปตัน
ผมว่าเดี๋ยว
สายดำซิ่งเลยแล้วสายสายดำ
เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านไปโมใหม่ครับ
ฮะ
โมเพิ่มความแรงนิดนึง
ชอบแต่งบ่คะ
อืม
ครับมันต้องแรงกว่านี้นิดนึงก็โอเคครับเดี๋ยว
อ่า ต้องแรงต้องแรงสายดำซิ่ง
ครับผม
ฝาฝาสูบต้องโกงก่อน
กัปตัน
ครับ
เกอร์ต้องเข้าแล้วแหละงานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดแน่
อีกหน่อย อีกหน่อยกัปตันก็ต้องน้ำหนักเพิ่ม
เดี๋ยวหาสติกเกอร์มาติดเลยนะ
ครับ
หลงกันกับของแม่หอมนะ
เพราะว่าไม่ได้เดินไง
เนาะ
ถ่ายคลิปก็ต้องนั่งรถถ่ายคลิปเหมือนในโพธิไง
อ๋อต้องแบบนั้นเนาะ
อืมน้ำหนักเพิ่มแน่นอนค่ะ
ครับผม นะก็นั่นแหละประมาณนี้ครับ
โอเคนะครับครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับที่กกอกนะครับ
ค่ะ ก็ดีใจเนาะ
น้องใหม่
มีรถ
ดีใจกับ
ป้ายแดงครับผม
ใหม่ป้ายแดง
ดีใจกับน้องกัปตันด้วยนะคะน้องใหม่ป้ายแดงนะคะผู้ใหญ่ใจดี
จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้กัปตันดัมซิ่งนะครับ
มอบให้
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ